ดีนะเป็นคนเทาๆเพื่อนไงง่ายสุด
แต่ของพี่มึงกับคุณขนมผิงเขาสองรอบเลยพี่ใช่ป่ะปะ
อะไรนะ
คือคุยที่แบบห่างกันไปสักพักแล้วกลับมาคุยกันอะไรเงี้ย
อืมใช่เคยเคยห่างกับเขาไป พักหนึ่ง เพิ่งกลับมาคุยกัน ตามหารักแท้ครับ อย่าหารักแท้
ละไว้ในสถานะที่เข้าใจกัน
อย่าหาในรักแท้ใน FiveM น้องไกด์
ไงวันแรกสองวันแรกสนุกเนี่ยวันที่สามเริ่มเครียด
เออ แม่งแบบโดนแซวแบบสองวันเปลี่ยนคนทีสองวันเปลี่ยนคนทีเชี่ยกูก็ไม่ได้
<laughs>
บางหมึกอะรออะไรอะ
กูก็ไม่ได้อยากเป็นงั้นหรอกไอ้เชี่ย
บังอะ
มันทอดอะเนาะพี่เนาะ
เออฮันแต่ฮันเป็นนะฮันเป็นเหมือนหมึกนะเพราะว่าฮันฮันมาเหยียบที่เนี่ยตอนแรกฮันว่าแบบมาหาปั่น เป็นบังเล่น
โอ้คุณคุณคุณอย่างคุณคุณปั่นไม่ได้หรอกเขาเจอเขาเจอโกโปรคุณเขาติดคุณหมดแหละ
<laughs>
อุ้ยรออะไรอะ
ปั่นคุณปั่นใครไม่ได้หรอกจริงๆเออ
ใช่เหรอที่นี่เขาเขาดูหมดเหรอ
ยอมหมดอะ
มันดูทุกที่แหละคุณไม่ต้องมาที่นี่หรอกมันดูทุกที่แหละ
โอ้โห
เจอเจอรีวายเดินมาแบบชื่ออะไรขอดูบัตรประชาชนหน่อยโอ้โหรู้หมดอะบอกให้รู้หมดอะ
เรียบร้อยเลยรู้เลย รู้เลย
รู้หมดอะใครเป็นใครไอ้เหี้ย
รู้ยันที่เกิดอะ
เออแต่ที่นี่ที่นี่น่ากลัว
มัน รู้ว่ะบอกไม่ถูกว่ะ แต่แต่หมึกถามว่าหมึกเคยเคยเล่นอะไรเงี้ยไม่ไม่เคยเล่นกับใครนะเพราะว่ากับแฟนเก่าก็ เป็นแฟนเก่าข้างนอกแล้วก็มาเล่นเกมนี้ด้วยกันก็เลยเป็นแฟนกันในนี้ด้วยใช่
อืม อืม
ผมอ่ะมีมีมีเม้นต์จากคนดูบอกว่าหมึกเลิกคุยทั้งสองคนเลยถ้าหมึกจะอินอินกับเรื่องนี้มากขนาดนี้หมึกจะเสียใจเองนะอ่ะเดี๋ยวเราพูดตรงที่ปิดเสียงคุยเมื่อกี้ไปพูดนิดนึงก็ได้ว่า คือ คือผมไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกข้างนอกอะไรกับใครนะผมแค่รู้สึกว่า คนคนหนึ่งอะที่เข้ามาในชีวิตเราแล้วเขาทำให้เราแบบ เออทำเขาทำให้เรายิ้มได้เขาทำแบบเขาทำดีกับเรามากๆผมแค่ ผมแค่รู้สึกเฉยๆว่าเออผมเขาดีกับเราขนาดนี้ผมแค่ไม่อยากทำให้เขาเสียใจเฉยๆอันนี้คือในมุมของผมอะ กับทั้งคู่เลยทั้งคู่เขาเขาเขาดีกันคนละแบบไง อืมใช่อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกคนดูมันไม่ใช่ว่าผมรู้สึกกับเขาข้างนอกแล้วแบบ เฮ้ยเอาไงดีเอาไงดีเอาดีมันไม่ใช่อย่างนั้น
สำหรับหมึกคือปิดคอมก็คือทุกอย่างจบ
ใช่ใช่ปิดคอมคือทุกอย่างจบถูกต้องครับ
แค่นั้น
สู้สู้ครับเดี๋ยวผมไปสานต่อพี่เอง
เอ้ยขอบคุณครับน้องไกด์ขอบคุณครับขอบคุณห้าร้อยบาทครับน้องเลิฟของพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะขอบคุณครับขอบคุณครับ เออหรือไม่แน่ก็อาจจะแบบว่ายัง ยังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆก็ได้มั้งแต่ว่า ไม่รู้ว่ะนี่
ถ้าใช่ถ้าสมมุติว่าเจอคนที่ใช่อ่ะเราจะเอาใจลงไปเล่นเว้ย
เออ
<laughs> แต่ฮันอะเป็นแม่งทุกคนเลยนะ คือไม่รู้อ่ะถ้าถ้าฮันเล่นไปอ่ะคือแบบ คือเราก็เต็มที่อ่ะ ต่อให้แม่งแบบสุดท้ายมันจะเสียใจก็ก็ช่างเถอะเพราะว่าเราก็ได้เต็มที่แล้วอ่ะ คิดอยู่แค่นี้เอง
อืม อืมอืมอืมเข้าใจอยู่
รีเซ็ตใหม่อะ
หรือว่าหมึกแบบว่าเป็นคนหรือว่าหมึกคิดมากไปวะเอาจริงๆป่ะถ้าแบบว่า
เราแค่ไม่อยากให้เขาเสียใจแค่นั้นเอง
ถ้าคิดจริงๆอ่ะ เขาเขาน่าจะรู้อยู่แล้วป่ะ
อืม
ในอย่างวันเนี้ยวันเนี้ย เออกูจะพูดผิงเอออะไรเนี่ยเออวันนี้ฮันนี่อยู่อยู่กับผิงแล้ว เออคิดว่าผิงเขารู้ไหม
ฮันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้ไหมแต่ว่า ก็ก็คงรอให้ให้เราไปหาละมั้งใช่ปะ ก็คงรอแหละไม่รอก็ คงตอมอไปแล้วอ่ะ
เออหรือว่ามันเป็นมันเป็นที่ตัวหมึกเองว่าที่หมึกคิดมากเกินจนออกมาเป็นภาพเนี้ย
ไม่แล้วไปคุยกับสปริงว่าไง
ก็ ตอน ตอนเที่ยงคืนหลังจากอะไรทุกอย่างเสร็จก็
อืม
ก็ก็ก็ไปคุยกับเขาก็แบบ เออเขาก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันแหละเขาก็แบบดูไม่ค่อยมี energy เท่าไหร่วันนี้เขาก็แบบก็ก็นั่งคุยกันแล้วแล้วนี่มัวแต่พูดว่าเออแบบ ถ้าวันหนึ่งทำเขาเสียใจอะไรเงี้ยเขาเขาจะ เขาจะให้โอกาสเราไหมอะไรเงี้ยแต่พูดแต่แบบ อย่างเงี้ย
กับ
ก็ไม่เข้าใจว่าจะพูดอย่างนี้ทำไมเออ
สปริงเหรอ แต่เพิ่งเจอแค่สองวันเองนะมึก
กี่วันแล้ววะมันไม่น่าใช่สองวันนะฟาวกี่วันแล้ววะ
สองวัน สองวัน
ไม่ใช่
ประมาณ
วันสามวันอะสามวันอะ
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางใช่สองวันอ่ะเดี๋ยวขอคิดกันนะ
ห้าวันประมาณ
เอ่อ
นับนับจากวันที่แทงคอ
ห้าประมาณห้า
อ่าเอางี้เอางี้อ่าเอางี้โหเอาวันที่
<laughs>
เสียบคอเขาไปอีกวันอีกวันหนึ่งเขา
เออสามวัน
ห้าวัน
เข้ามาเที่ยงอ่ะวันแรกอีกวันหนึ่งเขาเข้ามาตอนเที่ยงคืนแล้วก็อีกวันหนึ่ง
อ่ะ
ก็ขายยา
เอ้ยเข้ามาตอนเที่ยงคืนหมึกบอกเขาว่าอ่ะวันนี้ไม่มารู้จักวันที่สามอีกวันหนึ่งเข้ามาแป๊บหนึ่งแล้วหมึกก็ไปกินเหล้าอีกเป็นวันที่สี่ แล้วก็เมื่อวานเขาไม่เข้ามาหกวัน
อือฮะ
หกวัน
โอเค
แต่แต่อย่างสปริงอะ รู้จักกันจากที่นู่นมาก่อนแล้ว
อืมอืมอืม
เราเราไม่ไม่ไม่ได้คุยกันเป็นปีเลยแล้วก็ก็กลับมาคุยกันแต่ว่า
แล้วที่นู่นเคยคุยกันปะ
เคยคุยกันแบบว่าตอนตอนหมึกเป็นเด็กอะแล้วเขาเขาเขาเล่นโลประมาณว่าแบบพูดไทยคำอังกฤษคำแล้วเขาแบบว่ามันมันมาซื้อข้าวกับหมึกบ่อยก็เลยได้คุยกันแล้วเขาจำได้
หิวข้าวตอนแรกหิวข้าว
เออเหมือนกันเลยแต่ไม่มี
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไรมีหมดเลย
หนึ่งหกหกเจ็ด
อะไรพี่ตอดเลี้ยงไม่ดีเลยนี่
หนึ่งหกหกเจ็ดครับ
ให้ผมเลี้ยงเลยเนี่ย อ่ะใครพูดอะไรอ่ะ
นะ
ขอด้วยขอด้วยหนึ่งสามสองแปดแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาผมขอไปเอาข้าวมานั่งกินด้วยหิวมากเลย
พี่เป็นอะไรเนี่ย
โอ้โห
ข้าวข้างนอกอะ
คนเป็น
ถึง
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
บังอะนะ
ขั้นแมวข้าวมานั่งกิน
เออรอแป๊บนึงนะ
คนเป็นบังมันก็เครียดอ่ะ ถูกไหมล่ะ
อืม
แต่ผมว่ามองมองดูพี่พี่บึกเขาเขา
อีกคนนึงก็ดี
ว่าเขา
ไอ้จากที่ฟังนะจากที่ฟังอ่ะอันนี้เราคุยกันสองคนเพราะคุณไม่อยู่ถูกปะ
ไม่รู้ อ่าอ่าโอเคครับ
จากที่ฟังอ่ะขนมพิงแม่งดีเกินไปเว้ยมัน
อืม
เอ่อ หมึกไม่อยากให้ขนมผิงเสียใจด้วย
อืม
ส่วนส่วนสปริงอาจจะได้แค่
อืม
feel เพื่อน
อืม
คงไม่ได้สานต่อ
แต่ผมว่ากับคุณขนมผิงพี่หมึกน่าน่าจะนั่นนะน่าจะมากกว่านั้น
เออ แต่เขาไม่อยากทำให้อาถามว่าสานต่อไหมสานต่อได้แต่ว่าก็ไม่ได้อยากทำให้เขาเสียใจ
แบบสานต่อได้อะไรเงี้ย อืม
อีก
ไม่รู้อะโนสนอะอืม
อะไรผมมาแล้วอะไรอะ
เฮ้ยเปล่า
ฮะ
อะไรบวกหนึ่งพี่ฮันอะไรกันบวกหนึ่งอะไรกัน
เปล่าครับเปล่า
อ๋อ <laughs>
ไม่เขาบอกผมบอกว่านั่นไง
บอกว่า
ว่ากินข้าวยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ก็ถ้าให้ฮันมองอ่ะนมผิงอ่ะเป็นคนที่แบบว่าเอ้ยพูดอะไรวะเมื่อกี้ลืมแล้วอ่ะ
พูดว่าแบบ
จำไม่ได้ว่ะ
ในมุมมองป้าคือคนคนขนมผิงแบบ
เป็นคนที่ดีมาก
ดีเกินไปแบบไม่อยากให้ไม่อยากป้าก็ไม่อยากทำเขาเสียใจ เข้าใจไหม อืม อย่างนั้นอ่ะ
อืมเพราะว่าสุดท้ายอ่ะไม่รู้ว่าถามว่าสานต่อได้ไหมขนมผิงอาจจะสานต่อได้แต่ว่าเราก็อาจจะแบบรู้สึกผิดอ่ะมันมีความรู้สึกผิดติดอยู่ในใจอ่ะส่วนสปริงถ้าถ้าแบบแต่แรกอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ คงเป็น feel เพื่อนอะ feel เพื่อนที่แบบเฮฮาอะคง ไม่ได้แบบ
ผู้กองเต่าจะไปหน้าบ้านนะถ้าพวกพวกเองลำอะ
เกินอะไรขนาดนั้นอะ ไม่งั้นเขาก็จะคุยกับคุณตรงๆแล้วถูกปะล่ะ เอ๊ะฮันพูดงงหรือเปล่าอ่ะ
เข้าใจอยู่
อืม
ผมควรทำไงวะ ทำไงดีวะผมอยู่กับสปริงผมโคตรสนุกเลยจริงๆแต่อยู่กับ อยู่กับขนมผิงก็รู้สึกว่าแบบ รู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ใน safe zone อะแบบว่า โอ้ยเฮียกูไม่น่าเลย
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
รออะไรอ่ะพี่ทรงนี้อ่ะ
เฮียขอขอระบายลมกับไอ้ที่นั่นได้ป่ะมันคือใครวะ
<laughs> อุ้ย
โอ้น้องขอโทษนะ
แท็กซี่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 
เกิดอันใดขึ้น
ว่ามีอย่างครับ
สวัสดีครับพี่หมึก
สวัสดีครับเอ้ย ใครวะ
เฟิร์สเองครับเฟิร์สเอง
เฟิร์สไหน
นานแล้วพี่ไม่นานมาแล้ว ตอนนั้นไงพี่ที่อันนั้นน่ะตอนนี้ผมพูดไม่ได้แล้ว
หุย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  ทิ้งทิ้งไว้กับรถนั่นแหละ
ทำอะไรกันนะพี่
ใครวะ
ให้เขาเฝ้ารถ
เสียงมึงคุ้นมากเลย
ไหนผมดูให้
ไว้ อุ้ยหุยอยาอยา
สภาครับสภา
มีข้าวป้าจกมาที่สองพันอ่ะเอาตังค์มาด้วย
อ๋อเป็นสภาเหรอ
ใช่ผมไปเป็นสภาแล้ว
ข้าวสี่กล่อง
อ่าขอสาม
อ๋อ
ดึงมาดึงมาดึงมา
พี่หันพี่ก็เป็นไป อ่าอาสาม
อ่า นี่นะครับตอนกูตอนทันขอนะครับบอกว่าไม่มีครับพอตอนถามปุ๊บแม่งมีทันทีไอ้นี่แลบแหล่
ข้าวสี่กล่องอ่ะ
อ๋อเฟิร์สเฟิร์สเจเจ็ด
ดูแม่งแลบแหล
ครับผม
เอ้าแล้ว
อ๋อ
เอาแล้วเจเจ็ดเป็นไงบ้างอะ
เฮ้ยผมผมไม่รับรู้แล้วพี่ผมมาเป็นสภาแล้วครับ
ดีนะมันเหม่อ
อืม โอ้เสียดายวะ แต่คิดว่าแก๊งเขาจะเป็นยังไงบ้างอะ
อ๋อเขาเขายังไปต่อกันอยู่ครับพี่
ปรึกษาบังหมัดที่พี่เป็นตอนนี้เขาผ่านมาหมดแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมึกน้องหมัด
แต่แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างไงผมก็เลย ผม ตอนแรกว่าจะไปด้วยแต่ผมไม่ได้ไปด้วยอะ
ไว้ใจ
อ๋อครับ
ผมไม่ค่อยว่างผมมีติดเรียนครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณมากครับครับเจอกันเจอกันเฟิร์ส
เชิญครับพี่ ครับ
หกเจ็ด อ่ะ นี่ เอาของเขาเอาของคนนู้นมาพี่ไปจัดการเองเด้อ
เออ เออปล่อยมันไปนั่นอะมันแลบแหล่
แล้ว
เดี๋ยวนี้คุณได้คำพูดจากพี่ตอนมาเยอะนะ
รออะไรอ่ะ
ไม่อะ <laughs> กลัวเหมือนกันกลัวติดคำพูดเขาอะเพราะที่นู่นยังใบเหลืองอยู่เลย
น้องอะน้องอะไม่เคยพูดน้องเลยนะน้อง
<laughs>
แต่อยู่กับแกสนุกจริงๆนะผมแบบขนาดเป็นผู้ชายนะผมแบบว่าอันเนี้ยอ่ะผมผมจะเล่าให้คุณฟังก่อนไม่รู้ว่าเขาเคยเล่าให้ฟังว่าผมกับเขาเคยเป็นศัตรูแบบว่าแบบ
อ่าฮะ
แค้นกันเหี้ยๆมาก่อนเลยนะสุดๆเลยผมกับพี่ตอนเขาเคยเล่าให้ฟังปะหรือว่าคุณรู้มาบ้างไหม
อ่า คือฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลย
แล้วเขาไปไหนตอนเนี้ยตอนเนี้ยเขาไปไหน
รู้แค่ที่คุณพ่อ เขาบอกเขาไปถ่ายคลิปตำรวจจบปูน
อ๋อ คือผมกับเขาอะแบบว่าเคยตีกันมาก่อนใช้คำนี้คือแบบ หมั่นกันมานานอะ แล้วก็รอรอวันตีกันอะ
อืม
ผมอย่างอย่างช่องผมเนี่ยผมก็จะโดนลำแบบ โอ้โหลำมาตลอดเลยในช่องโดนด่าโดนอะไรมาตลอดเลย
อือฮึ
อืมแล้วพอวันได้ตีกันอย่างเงี้ย เฟซผมอะเฟซเฟซข้างนอกอะ โหแม่งโดนกูแบบโดนถล่มแบบยับยุยี่แม่งเอาหน้าเอาหน้าพ่อหน้าแม่หน้ากูมาแบบ
อืม
เอามาปู้ยี่ปู้ยำเลยอะ ไอ้เหี้ย
อืม
เออแบบ
พี่พี่นี่แค่อะไรปะเนี่ย
แบบเละเลยอะผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูแม่งแบบมันทำไมมันไม่ช่วยกูเลยวะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยตีในเมืองแบบ อ่ะที่สุดอะที่สุดที่สุดของที่สุดจริงๆอะที่สุดของที่สุดจริงๆอะเอาแม่งแบบเอาทุกอย่างอะ มีเอ่อชอปเปอร์ชอปชอปเปอร์มาชอปเปอร์
อ่าฮะ
เอ็ม เค เค อะมาช่วย
อ่า
ดันขึ้นไม้มา สายฟ้ามีปืน แล้วก็มีปืนใครอีกไม่รู้ หลายคนนะแบบ เล่นย้ำอะเล่นย้ำกันพังเลยอะเล่นจน เอ็ม ดี พังเลยอะตอนนั้นอะ
อ่าฮะ
เออผมก็แบบแล้วก็คุยแล้วก็ไม่คุยกับแกมา หลายเดือนอะสามสี่เดือนอะนานมาก
อืม
นานมากไอ้ที่แบบทวงรีแม่งเอากูหนักจัดอะหนักจัดจัดเลยอะ แล้วก็ประมาณสักสามเดือนสี่เดือนอะพอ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 คิดได้ใช่ปะ พอคิดได้ก็เลยแบบ ตอนนั้นแกน่าจะขับรถเล่นอยู่เฉยๆแล้วมั้ง ก็ไปหาแกที่แลนด์แต่ไม่เจอแกก็แบบได้คุยกับคนในแกงแกบอกว่าเออตามพี่ต้อยให้หน่อยได้ไหมอยากคุยด้วย
อือฮึ
อืมผมก็แบบพอแกมาเนี่ยผมก็แบบ ก็ย่อเลยอะรุ่นเล็กใส่เลยก็แบบแบบพี่ผมขอโทษนะที่แบบว่าตอนแบบ ตอนเล่นกันนั้นผมแบบผมผมเล่นแบบไม่ยั้งคิดเลยว่าเออแบบพี่จะรู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ยผมขอโทษจริงๆผม
อืม
โหตอนนั้นคือแบบ คิดมันเข้าใจคำว่าคิดได้ในวันที่สายไปจริงๆอะเพราะว่าอ่ะก่อนหน้านี้
อือฮึอือฮึ
เราก็เคยดูเขาทุกคนรู้จักอยู่แล้วมารีสวยมากรู้จักอยู่แล้วทุกคน แกแบบแกเป็นคนตลกแกเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมแบบ ผมเล่นจนลืมทุกอย่างไปแบบลืมลืมไปหมดเลยว่าเออแบบ ไอ ซี โอ ซี อะไรเงี้ยแบบเอาผสมปนกันมั่วหมดเลย
ใช่หรอ
ใช่ผมแบบผมเล่น อ่ะถ้าเกิดถามว่าใน ไอ ซี มันมัน เล่นกันด่ากันมันมันเป็นเรื่องปกติถูกปะ
อืม
บัฟกันปกติแต่ผมแบบเอาเอาเอาอารมณ์
อืม
โอ ซี มามาร่วมด้วยที่แบบว่าโดนโดนแบบโดนถึงเฟซโดนถึงดิสตัวเองอะไรเงี้ย
ก็เลยพานพานเขาเรียกพานปะ
ใช่ก็เลยสั่งย้ำสั่งเหี้ยอะไรมั่วซั่วหมดเลย
อ่าฮะ
สายฟ้าปืนหายชอปเปอร์ไม้หายแบบ
อ๋อ
หายกันเละอะเละเลยอะ
<laughs> เหลือกล่องเดียวเซิร์ฟบักหรือเปล่าพี่อันเนี่ยพี่อัน <laughs> พี่อันนี่
เออก็ นั่นแหละแล้วก็แบบสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแบบว่า แกมาตั้งแก๊งหรืออะไรเงี้ยทำไม
อืม
น้องๆมันดูรักแกจังเลยวะแบบอยากรู้อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่แบบ
อ่าฮะ
คิดไว้แต่ก็คือไม่เคยพูดนะพอพูดไปเดี๋ยวโดนลำอีกไอ้เหี้ยก็คิดไว้ในใจไม่เคยพูดผ่านหน้าทีมก็แบบว่าเออทำไมน้องๆมันรักแกจังวะทำไมแกแบบแกมีดีอะไรวะกูอยากรู้อะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
เคยคิดไหมกระทั่งแบบไอ้เหี้ยน้องๆที่มาอยู่กับแกแม่งแบบ แม่งเกาะดังเฉยๆเปล่าวะหรือยังไงวะก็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 คิดเว้ย แล้วพอหลังจากนั้นที่ไปขอโทษแกพอได้คุยกันใช่ไหมพอได้คุยกันได้อะไรกัน ก็รู้สึกว่าเออแกแม่งเป็นเป็นเป็นพี่ ที่ดีนี่หว่าแบบเป็นก็เป็นคนดีนี่หว่าไม่เหมือนกับเวลาเราเห็นหน้ากล้องที่เขาโวกเวกโวยวายนี่หว่า
อือฮึ อ่าคนละคนกันเป็นคนละฟิล
ก็ อืมเป็นคนละคนกันจริงๆ
อ่าอ่าอ่า
ก็ ก็คุยกับแกตลอดบางทีได้คุยกันตอนไม่ stream บ้างได้อะไรบ้างก็รู้สึกก็สนิทกับแกเรื่อยๆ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 จน จนสิ้นปี สิ้นปีคือเดือนธันวาเลย ได้คุยกับพี่หมัดอีกคนหนึ่งพี่หมัดมามามาทำแก๊ง smd ที่วัดหลังๆแต่ได้คุยกับแกไม่เยอะหรอก ได้คุยไม่เยอะแต่แค่รู้ว่าเออคนเนี้ยคนเนี้ยคือพี่หมัดข้างนอกคือใครเออก็พอรู้ว่าบ้าง
อืม
กับพี่หมัดก็เลยแบบแรกๆไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ แล้ว พี่หมัดมาบอกว่าเออจะขายสล็อต smd นะมีรถสองคันรถติดแก๊งอยากได้หรือเปล่ากากินังอยากได้ไหมอยากขายให้กากินังเพราะว่ารู้สึกว่าเออแบบผ่านอะไรมาคล้ายๆกัน
อืม อืม
เออผมก็ก็ก็คุยกันได้คุยกับแกมากขึ้นได้คุยกับพี่ต๊อดมากขึ้นอีกจากที่คุยมากๆอยู่แล้วในช่วงนั้น อืมแล้ว ทีนี้ วันที่ น่าจะยี่สิบสามก่อนยี่สิบสาม รู้ว่า รู้ว่าแกจะมาทำประเทศก็คือจะจะกลับมาอยู่ที่นี่ อ่าจะกลับมาอยู่ที่นี่
อืม
หมึกยังไม่ไม่เลิกกับแฟนที่นู่นตอนอยู่บ้านแฟนจะกะว่าจะจะเที่ยวปีใหม่กันก็เลยเปิดคอมแฟนเข้ามาวันที่ยี่สิบห้า
อือฮึ
ก็โทรไปหาแกว่าเอ้ยพี่ต๊อดพี่ผม ขอไปเล่นแก๊งพี่ได้ไหมผมแบบอยากเล่นกับพี่อยากเล่นกับพี่กับพี่หมัด อะไรอย่างเงี้ย เออแบบว่าเอออยากมาเล่นกับพี่พี่ขอขอเล่นด้วยได้ไหมครับพี่ เออแกก็บอกว่าเอองั้นส่งส่งเฟซ โอ ซี มาเดี๋ยวเขา add ไปพิมพ์มาเลย แล้วเขาก็บอกเออยินดีครับยินดียินดีน้องมาเล่นด้วยกันได้เลย ก็ โอเค ก็เลยมาจริงๆต้นปีมาเลย เที่ยวเสร็จอะไรเสร็จวันที่หนึ่งวันที่สองอะมาอยู่นี่เลย แล้วก็ได้มาอยู่แก๊งแกจริงๆได้สัมผัสกับแกมากขึ้นอีกเพราะว่าอันนั้นมันอยู่นอกมันอยู่ต่างแก๊งกันมันก็ไม่ได้คุยกันกันมากขนาดนั้นพอมันอยู่แก๊งเดียวกันนะแกแบบ
อือฮึ อืมอืมอืม อ่าไม่ค่อยสนิท
แกเป็นห่วงน้องจริงๆแกรักน้องของแกจริงๆทุกคนเลย จนแบบ เออก็เลยบอกว่าเออแบบฮันนี่โชคดีนะที่เขาแบบ เนี่ยแบบว่า มาอยู่กับฮันนี่เงี้ยเขา เขาเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้ชายที่แม่งแบบดีมากจริงๆว่ะแบบโคตรรักแกเลย
หน้าโกกับหลังโกไม่เหมือนกันเหรอ
แล้วแบบเวลาเวลาเวลาหมึกอยู่เขาหมึกโคตรมีความสุขอะแรกๆมาอยู่แก๊งมาอยู่แก๊งกับแกใช่ปะก็ไม่ไม่ค่อยรู้จักใครชวนมาเล่นเทรนนิ่งกันเนี่ยแกจะมีแบบคำพูดของแกตลอดมีแบบ
อะไรพังตัว
มี
บวกอีโมดจกปูน
มีมีมีคำพูดของแกแบบ ที่ไม่เหมือนคนอื่นอะแม่งแบบอยู่กับแกแล้วแม่งโคตรมีความสุขอะ
นั่นไงใช้อีโมด บอกแล้วว่าอย่าใช
จะบอกนะว่าใส่ชุดพรางตัวแน่เลยที่โดนเนี่ย
้
ไม่ช่วยมัน
อ่ะช่วยแกดีกว่าปะ อันนู้นดีกว่า
สอง มีเงินแดงหรือเปล่าอ่ะคันเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โดนอยู่แล้ว
คันนี้ไม่รู้ว่ามีมั้ย
ไม่โดนไม่โดนอยู่แล้ว
ป้าไม่มีชุดคุกนะ
เอ้ยเอามันไปด้วย
ไปเอามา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 
เอามาไปเอาไปด้วย
มันไปขึ้นคันนู้นไปขึ้นคันนู้นไอ้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนู่นขวานฟ้าหน้าดำไปขึ้นไปขึ้นคันนู้น
ในรถอ่ะในรถในรถในรถป้าป้าดูในรถก่อนดิมีป่ะในรถอ่ะในรถคันนี้ป้ามีเปล่าดงดูก่อน
ไอ้โก้ขึ้นคันนั้น
ขึ้นคันไหนผมขึ้นคันไหนพี่
คันนู้น จีทีโอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จีที โอ มีมีแต่ป้าอยู่เป็น
เออป้ามีเนี่ยคันเนี้ย
โอเคครับ
เอาไว้ผมเดี๋ยวผมจะได้ช่วยกันแรง
นี่เดี๋ยวป้าช่วยเองเดี๋ยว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 ให้ฮันนี่ช่วย
หนึ่ง
เองขับไปเลยเผื่อ
โอเค
ทำไงอะ
ตำรวจมาต้องยิง ก็ก็แค่ถามว่าเขากระเป๋าอะไรแล้วก็กิฟกิฟให้เขาชุดคุกอันนี้กระเป๋าอะไร
ไม่ ไม่เอาหันหันหันพิมพ์เลขช้าไปทำเองเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจัดการเอง แล้วแบบแก
เออแต่เรื่อง
แกแก
ฮะ
อ่าพูดก่อนพูดก่อน
โอ้ย ไม่รู้ว่าที่หมึกเล่ามาเรื่องสองคนนั้นน่ะ ฮันทันว่าฮันว่าหมึกอะเลือกได้แล้วแหละ แค่แบบหมึกแค่สงสาร แค่นั้นเอง
โอ้โหพูดพูดพูดมาอย่างนี้ ไม่ใช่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 อย่างนั้น คุณบอกบอกเขาทีบอกบอกบอกเขาทีว่าคุก
ไม่เว้ยแค่ไม่อยากทำร้ายความรู้สึก
ครับพี่
สี่
เซิร์ฟ
ลงมา
เซิร์ฟเซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลก
เซิร์ฟแรก แล้วแกแบบว่าพอพอมีเฟซมีเฟซกับแกใช่ป่ะพอคุยพอคุยกันมากขึ้นมากขึ้นนะแกเปลี่ยนแกเปลี่ยนชื่อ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 แชทอะในในในเปลี่ยนชื่อเล่นอะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเล่นในในในแชทส่วนตัวเปลี่ยนเป็นหมึกน้องเลิฟแล้วก็มีรูปหัวใจด้วย <laughs> แกน่ารักเลย moment ว่าอะไรแกทำอะไรแกแบบ
ว่าเหรอ เขาบอกว่า
แกน่ารักอะ
มีคนมาช่วยแล้ว
ใครไปช่วยวะ
มีคนมาช่วยแล้ว